สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำ ข้าวปลาทูแมวหรือว่าข้าวคลุกปลาทูนั่นเอง หลายคนอาจจะทำเป็นแล้วก็แค่ง่ายจะไปยากอะไร แต่ถ้าทำตามสูตรนี้แล้วมันจะกินได้อรรถรสมากกว่าครับ มันจะหอม มันจะฟิน มีเครื่องปรุงดังนี้เลยครับ เพื่อนๆมาดูกัน ข้าวครับหนึ่งถ้วยนะครับผม จะเป็นข้าวเย็นหรือว่าข้าวร้อนก็ได้นะครับผม นี่ครับผม เครื่องเคียงนะครับ มีมะนาว พริกแกงหรือว่าพริกจินดาซอยก็ได้ครับ แล้วก็มีหอมแดงซอย แกล้มคือแตงกวา แล้วก็มีใบมะกรูดซอยนะครับผม แล้วก็มีนะครับผมนี่น้ำพริกน้ำปลา แล้วก็ปลาทูครับ แล้วก็น้ำปลาครับ เอาไว้คลุกกันครับ แค่นี้เองครับง่ายๆ เดี๋ยวผมจะไปแกะปลาทูก่อน เมนูนี้นะ อร่อย แต่ทำง่ายมากครับผม ไปไปชมกันเลย ต่อไปนะครับ เพื่อนๆ หลังจากที่เรานี่ครับ แกะเนื้อปลาทูเสร็จแล้ว เอาเอาแต่เนื้อเลยนะ เอาแต่เนื้อเนื้อเลยครับ เอาก้างให้หมด แล้วเรานี่นะครับ ข้าวครับหนึ่งถ้วย อ่า ลงไปเลยครับ ต่อไปครับ นี่ครับผม ใบมะกรูดซอยนะครับ ลงไปเลยครับ ต่อไปครับ หอมครับ อ่า หอมลงไปเลย ต่อไปครับ พริกครับ อ่า พริกนะ ต่อไปครับ น้ำปลาครับ น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ อ่า ต่อไปครับ เราก็จะเริ่มคลุกเลยนะ คลุกไปเรื่อยนะครับผม คลุกไปเรื่อย ฮะ หลังจากที่เราคลุกเสร็จหน้าตาก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะไปแบ่งตักใส่ถ้วยหรือว่า ตักใส่ถ้วยอัดใส่จานครับไปอย่าไปดูเลยว่าทำยังไงนะผมให้หน้าตามาสวยงามแล้วก็น่ารับประทานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้าวปลาทูแมวนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมนี่ เรามาอัดใส่ถ้วยแล้ว อ่า แล้วก็คว่ำใส่จานนะครับ ให้มันดูน่ากินขึ้นนะครับผม เนี่ยครับ ต้องมีใบมะกรูดซอยด้วยนะ มันถึงจะหอมนะครับ แล้วก็มีเนื้อปลาทูขยำไปทั่ว มาทานข้าวด้วยกันครับ อย่าลืมบีบมะนาวนะครับ ข้าวปลาทูแมว ง่ายๆ แต่อร่อยเวอร์